จะผมมาอยู่กับผมช่องซิกนั่นเองนะครับ ผมจะมาแกล้งแมวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำซุปมือมันหน่อยนะครับ โหห้องน้ำอย่างน่ากลัวเลยนะครับผม ไม่รู้ผีจูออนบุกมาบอกครับ คิดแล้วสยองเลยนะครับผม มาแล้วดูนะครับผม แมว แมวแมวจะอยู่อย่างนี้นะครับผม โยกหัวไป กลัวนะ
ใจตู้น้ำนะมึง อะไรก็ต้อง
ภาษาอะไรครับ
แค่น้องไทยมันไทยด้วยนะมันมันได้
แมวพูดภาษาอะไรฟังกันดูนะครับผม อ้าว
ไทยอย่างนี้
เป็นอะไรครับ ต้อง มีอะไร แมวเขาจะทำหน้าเศร้านะคะ มีไม่ต้องกลัว อ่า ก็จบกันเป็นแค่นี้นะครับผมเรื่อง แกล้งแมวโดยใช้น้ำลูบหัวนะครับคลิปมันจะสั้นไปหน่อยนะครับผม ก็ ปิดคลิป ก็ปิดคลิปนะครับบ๊ายบาย